กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าดตำนรกพี่น้อง ตำขนมจีนป้าดกับพญากุ้งเต้นพี่น้อง เต้นกับเต้นโพสโอ้ยลูกลูกลูกกินบ่ได้ลูกดิบ โอ้ยโคโยตี้พี่น้อง ตำโคโยตี้เจ้าค่ะตำขนมจีน โคโยตี้มาเต้นโซ่พี่น้อง ป้าดตัวแม่แม่มาแม่แม่ พอน้องเดือนกินข้าวอิ่มเรียบร้อยไอ้สัน ป้าดเต้นสนั่นมันไหว
อืมได้ลงแล้ว
โอ้ย เอาเปิดแล้วได้
แล้วพากล่องใหม่ข่อยไป
เปิดเปิด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนกินจนชบเวอร์
อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กุ้งเต้น
ขึ้นพี่น้องเอ้ยศูนย์
<laughs>
ศูนย์ตะกล้อง
อาโท
กินจนอันนั้นยังบ่ได้อันถ่ายให้อยู่
เนาะ ของอาโทเดี๋ยวแบบหล่นปาก
กำลังจะเอาปากเอาเข้าปากเต้นออก เต้นนี่
โอ้ยตามโคโยตีพี่น้อง
เอาใส่เน้นๆเน้นๆเน้นๆดู ใส่ซองโตนะ
อืม
นี่นี่บ่
เออ
เบอร์สองเนาะ
อ๋อพี่น้อง
นั่นน่ะแหละ
อื
เอาเข้าปากดู
ม อืม อืม
ไม่ที่ล้มปาก เอาแบบ
อืม จังหวะ มามาพอน้องเดือน
เอาเราได้
จวดน้ำอืม อืม คักนะแม่
อืม
ช่วยกับพ่อแม่ เย็ดลูกเย็ด โอ้เต้นออกดงดง
แต่ลงลงลงกิน
โคโยตี บ่ได้เปิดเพลงก็เต้นให้กันเบิ่งเว้ย
กินแบบผัก
กุ้งสดๆเลยพี่น้องเลย เตือน โอ้ยมึงดูนี่
เอาคือใกล้ๆอืม
อืม
อืม
ชุดแล้วเนาะ
กินแบบสุดยอด
ฟังเสียงนั่นพี่น้องเอ้ย ลุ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  เสียงกินอะไร
ปานว่าใส่หยังเอาซื่อ
อืม
อืม เดี๋ยวนี้อยากจางหน่อยหนึ่ง แม่ป่ะ
อืม
คือบริกินน้ำมันบ่
น้ำมันลงหลุม
ปาดโถ่ มันจะกุ้งเลยปุ๊
อืม มันกุ้งเน้นๆ
อืมเบื่อแตงมากัด อืม
จะไปขึ้นมากกับ มันหอดข้าวสากบาทหนึ่ง
อืมเอาไปกินตำกับปุ่น
กินแล้ว
แล้วบ่มากินตำกับปุ่น อืมน้องด้า
มาพี่น้องเอ้ยมากับกินคือเก่าเนี่ย
เฮ้ยเอาไป
ตำอย่างอื่นเธอไปกินอยู่ได้ตำกระปุ่นเธอแบบบ่มา
อืม
อืมบาทเฮ็ดได้อันนี้ สาวขืนปั้นแบบผีสร้างเลย
แต่พูดบริตัด
อืม
ไปพี่น้อง น้องดาสอพี่น้องเอ้ย จะจวนน้ำกันก็ยังมันเมิดว่ะ โอ้ย จวยกับทำแม่สองคน ทำแม่จะไปเก็บผักมาเพิ่ม
อืม มันกินแบบต้องพักเยอะๆ อืม จำไว้ว่าคัน คันเฮาสิ มีคนปุ่นแบบนี้เขาต้องไปหาอัน โคโยตี้ไว้ละลายบัด คือกุ้งนี่แหละ
แซ่บบ่แม่
อืม เป้ามันนี่ก็บังเอิญ บังเอิญเจอบังออน ไปสิไปแหย่กับบ่แดง ไปพ่อกุ้ง ปาดโท
น้ำขอน
น้ำก่อนอยู่หวย ได้ปลาดุกอีก สิบห้าโต
ปาดโอ้
กุ้งจนนั้นน้ำลาย
อืม
น้ำเป็นลายมันถ่ายอยู่มีแต่กุ้งไต ไปทั่วทวดว้ายมันก็บ่ได้ไปอันหมูแดงเลยคะแนวนี่วะ
อืมอยู่บ่
ไปนั่งเก็บเอาอยู่หัน หน้าพะหน่อยหน่อย ปลาขอปลาดุกปลาขอบ่มีมีแต่ปลาดุก
อืม
หนูมวยเอาแกงเริ่มมาแรง
ปลาน่ะบ่
จงไข่มดแดงไว้
อืม เพิ่นอยาก
อืม แม่น้องว่าครีม
อยากกินแกงปลาบ่
เพิ่นจงไข่มดแดงเหียนแกงปลาดูเพิ่นว่า นายวิม อยู่ทำพี่นี่ ยังเฮียโกกะโกกะเก ในทำหินยังลาย ไม่ถังเอา แหลนออกมา แม่แม่นเดินไปเห็นกับห่วย
ฝากเนาะ
ผักขนาด
ก้อนหินบ้างก็แล้ววะ ถ้ามองทางลาดออกกันหน้าครับไม่เล่นะบ่
เออ
เออหน้าบ้านถ้าไปเมืองนั่นนะเดียวน่ะ
อืม
มือไปเนื่องนะพากันไปล้างมือนะคะ
ไปเบิ่งอีกบ่เฮ้ยไปถ่ายคลิป ไปเบิ่งอีกบ่ไปถ่ายคลิป ไปแม่ไปถอกสิคุ้มมัน <laughs> ไปจับเอา
ไปหยุดแล้วแหละ
อ่ะพอดีเบิดเลยหล่น
งัดกับงัดกับพ่อแม่สองคน แซ่บแห้ง อุ้ยสุดยอดเลย แซ่บแห้ง ลาไปลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ กราบสบายดี
สบายดี พี่น้อง